เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวอร์แพรนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร,รส,วส,คสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระตุซารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับยังคงมากับแบรนด์แอมบัสเดอร์นะครับทูตทางการเกษตร ผู้ที่จะพลิกชีวิตของเกษตรกรให้เกิดความมั่นคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนะครับวันนี้พบกับคุณหญิงทิิการครับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะและหญิงพาทุกท่านนะคะมาที่สวนลำไย,ยพันุ์อีดอพันก้านอ่อนนะคะวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาในการปลูกลำไย,ยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กผลไม่โดกน้ำหนักไม่ดีร,รวมถึงรสชาติไม่อร่อยเลยปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณมาเจอหญิงหญิงจะสร้างความมัน่นใจด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะ ะะจากสามเกลอเวิลด p แพของ World Class Innovation ค่ะนั่นแหละครับที่นี่ครับเราอยู่ที่บ้านป่าแยงนะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้าของสวนที่นี่ครับเขาปลูกลำไยนะครับ150ต้นอายุลำไยก็15ปีที่สำคัญครับปรากฏว่าสวนของเขานั้นครับเปลือกกรอบนะครับ แล้วก็เปลือกหายนะครับกิ่งก็เขาเรียกว่ากิ่งแห้งนะครับแล้วก็ใบไม่มันไม่มีสิ่งที่เรียกได้ว่าจเจริญหูจเจริญตาที่สําคัญครับน้ําหนักของผลก็ไม่ได้การขยายของลูกก็ไม่ดีที่เรียกว่าลูกแกนและที่สําคัญครับเขากลับมาใช้สมเกลอือเพื่อนบ้านแถวนี้บอกว่าโอ้ยทําไมออกลูกก่อนเขาล่ะนะครับที่สําคัญอีกครับปรากฏว่าออกลูกไม่พอครับสิ่งที่เพื่อนบ้านบอกกันทั่วหน้าเลยบอกว่า อร่อยเหลือเกินลำไยที่แห่งนี้เจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์อยู่ที่นี่เลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับเจ้าของสวนมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรครับเป็นเช่นครับเจ้าวัวดีเจ้าข้าเจ้านางสุมาลีกาซ่อนนะเจ้าเนะาะก็เป็นเจ้าของสวนลำไยนะเจ้าตีบ้านไปแยงมูทีหกตะบลห้ยซักนะเจ้าก็ทำลำไยมาหลายสิบปีแล้วเจ้า กทำอยู่เป็นประจำทุกปีทุกปีนะเจ้าเนาะหลังจากทุกปีตีผ่านมาก็ได้ประสบปัญหาหลายอย่างนะเจ้าทำให้เนาะบางครั้งบางปีก็ได้บางปีก็บ่ได้นะเจ้าทำให้ปัญหาต่างๆที่ตีตามมาก็ทำให้ลำยัยของเขา มันมันกิ่งมันแห้งนะเจ้าแล้วก็ดินก็่ดีตัวนะเจ้าเขาจ่าจปุ๋ยเคมีเยอะนะเจ้าหลังจากที่เขามาจออ่าสามเกอตีพันมานะเจ้าบ่ปีตีแล้วปีหกหกตีพันมาเนาะประมาณมกรานะเจ้าไม่ลวงก็ได้มาจ่ายสามพธภัณฑ์ของสามเกอตีไอ้ปุ่นมาแนะนานะเจ้าอ๋อที่ไปะว่าเจ้า ใครมาแนะนําที่ปรึกษาบัได้บอกชื่อเสียงเรี้ยงนามเลยครับจะบอกหน่อยครับท่านพิสุทธิก้องสริประยาครับผมงั้นเดี๋ยวอยากให้ท่านนะคะพี่นะคะช่วยแนะนําหน่อยว่าทําไมวันนี้ถึงพาเราสองคนเนี่ยมาที่สวนแห่งนี้คะครับผมก็สาเหตุที่พามานะครับเมื่อก่อนอย่างที่แม่หลวงได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับคือใบเล็กต้นโสมนะครับลูกแกนนะครับแดงอาจารย์ที่ลูไม่โตฮะ ต้นโสมเนี่ยมันโสมขนาดไหนคะโสมโสมอย่างอย่างหนักนะครับเห่นไห่รู้ยังหนักเลยครับเพราะว่าเปลือกมันอะเปลือกมันจะร่อนหมดเลยนะครับเปลือกต้นมันนี่นะครับครับกิ่งมันนะคะกิ่งที่มันมันออกใบอะค่ะมันกิ่งมันจะเหลือครึ่งเดียวพอมันแห้งเวลามันรับน้ําหนักกิ่งมันก็จะหักลงลงไปเลยค่ัมันมันไม่พร้อมแล้วก็เราบังคับมันออกแล้วทีนี้ใบมันออกมามันก็เลย เป็นใบออกเหลืองเหๆมัน,ม,น,ม,นมันแห้งค่ะมันแค่มันแก่นหมดเลยอ<ต>ยาจารย์เขามาแนะนําให้แม่หลวงก็เลยทําตามคําแนะนำของอาจารย์ก็เอาสามเกลอมามาใช้เพิ่งใช้เป็นปีปีแรกตั้งแต่มกรามาถึงเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆค่ะ ต้นลำไยของเราก็เริ่มสมบูรณ์แล้วก er ็ดูมันมีน้ํามีนวลนะคะเรลือไม่ดวนดูมีชีวิตชีวาก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหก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 ค่ะมกราปีหกหกแล้วก็เริ่มทําสารถูกไหมครับแล้วตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยครับที่เราได้รับผลผลิตนะตอนที่ยังไม่เจอสามเกลือเนี่ยผลผลิตตอนนั้นต้นมันวมขนาดนี้มันมีผลผลิตให้เราไหมครับ มีมีบ้างค่ะแต่มันไม่ม,ไม,มันไม่เต็มเต็มทั้งหมดค่ะมันจะมีมันจะออกลูกด้านนี้นิดด้านนี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ, mm. ะหลังจากเรามาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะออกทั่วทั้งต้นนะคะ่ะมันความสมบูรณ์มันมีเนาะมันก็เลยออกให้เราทั้งทั้งต้นเลยค่ะดีเลยอ๋อผมอยากจะถามเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราสามเกลือเราใช้คู่หูอย่างไร หญิงเกษตรใช้ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะใช้อย่างไรอธิบายโดยละเอียดว่าแก้ปัญหาเหล่านั้นโดยวิธีอย่างไรครับตอนตอนแรกเนาะเราแต่งกิ่งเสร็จเราก็เอาหญิงเกษตรแล้วก็ลงลงสองสองต่อหนึ่งค่ะ อ่หลังสองต่อหนึ่งคืออะไรครับปุ๋ยเคมีหนึ่งค่ะยาสูสูตรสิบห้าเนาะเราใช้หนึ่งแค่นั้นเองได้หญิงเกษตรสองค่ะแล้วก็ถ้าหญิงเกษตรสองกิโลนะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็ประมาณหนึ่งกิโลกี่วันครั้งครับใส่ใส่ตอนแรกก็ใส่หลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ใส่ค่ะใส่แล้วได้ก็มันเริ่มแตกใบครั้งแรกออกมาค่ะใบครั้งแรกมันเริ่มมันแล้วก็ใส่อีกรอบนึงอ่าค่ะใส่อีกรอบนึงก็ทําให้มัน ทำให้มันสะสมอาหารนะคะเอ่อมันสะสมอาหารได้ดีค่ะครตรงนี้ใบมันก็เริ่มมันเดี๋ยวนี้เริ่มแต่งกิ่งแล<อ>้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวก็จะได้สั่งปุ๋ยมาอีกค่ะคแล้วคู่หูล่ะครับเราใช้ยังไงเพื่อการเรียกว่าบํารุงดูแลรักษาต้นแล้วก็กิ่กนการสาขาตลอดจนใบและก็ผลครับค่ะตอนของไม่หลวงที่อาจารย์มาแนะนําใหม่ๆไม่ขัง้งแรกพ่นทางดินก่อนเลยครับอ่าผสมเสร็จพ่นทางดินให้ให้รอบต้นให้ทั่วต้นพื้นพื้นดินให้มัน ฆ่าเชื้อโรคฆ่าทุกอย่างแล้วก็ฟื้นฟูข่าฟื้นฟูแล้วก็พ่นกิ่งที่มันแห้งด้วยค่ะอ๋อสามเกอของเราเนี่ยพ่นยังไงคะใช้สองสองอย่างเนาะที่พ่นก็คือเวอร์เพนกับไข่ตัวซานไข่ตัวซานอยู่ที่เป็นกระป๋องใช่ไหมคะอ่านี่ยใช้ใช้อยู่สี่ฝาสี่ฝาน้ำสองร้อยลิตรค่ะแล้วก็เวอร์เพนอยู่สิบห้าค่ะสิบห้าช้อนผูนด้วยค่ะโอ้โนี่ก็เป็นสูตรในการฟื้นฟูเลยนะครับ พอฟื้นฟูนั้นกี่วันครั้งครับการพ่นตอนนั้นอยู่ประมาณใช้อยู่ข้างใหม่ๆก็อยู่เจ็ดวันครั้งแล้วก็นานๆานไปก็สิบห้าวันสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนแล้วแต่ดูดูว่าเออใบของมันมีความพร้อมแล้วมีความต้องการยังไงนะคะคต้องดูตามนีด้ด้วยพ่นไปแล้วเดือนหนึ่งเอาเป็นว่าเดือนหนึ่งนะคระับน้อแล้วเราเห็นไอ้กิ่งที่มันเรียกว่าเปลือกมันล่อนนะครับกิ่งก้านมันกรอบนะครับลักษณะของกิ่งมันเนี่ยเสียหาย มันมีอะไรขึ้นมาทดแทนหรือว่าเราเห็นด้วยตาเนื้อของเราว่ามันใช่แล้วตัวเนี้สามเกลือเนี่ยไปช่วยดูแลเรื่องนั้นตรงนั้นครับใช่ค่ะตอนเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้พ่นเนาะมันกิ่งมันก็จะ,ะมันจะแห้ง่ะมันจะแห้งเวลาเราไปกดมันก็จะดังกร๊บๆับมันกรอบนะคะคแล้วตอนช่วงหลังๆที่เรามาใช้ตัวนี้ได้ประมาณ1-2เดือนอ่าเราก็จะเห็นความแตกต่างเรามาสังเกตดูมันก็ เนื้อของมันที่มันที่มันแห้งอะค่ะมันจะโนนขึ้นแล้วก็ขอบขอบข้างๆที่มันแห้งอะมันก็จะมีมันมีผนังเซลล์ขึ้นมาหุ้มขึ้นมาเปลือกมันหุ้มขึ้นมาเกือบจะมิดอย่างเงี้ยค่ะมันทําให้เออถ้าถ้าเราพ่นทุกครั้งละเราพ่นอย่างเงี้ยมันก็จะบ่าประสานกันอย่างเงี้ยฟื้นฟูได้เร็วมากก็หมายความว่ามันมีการประสานของเปลือกถูกไหมครับระหว่างเปลือกชั้นในเปลือกชั้นนอกจะเริ่มมีการประสานกันแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วต่อไปมันก็จะเริ่มกรบทําให้เกิดเนื้อเต็มขึ้นมาใช่ค่ะเรียกว่าแผลหายแล้วว่างั้นเถอะนะครับครับ,รบกิ่งก็หายกรอบไปแล้วเนื่องจากว่ามีธาตุอาหารเข้าไปสมบูรณ์อย่างนี้ครับ,รบพอต้นดีนะครับกิ่งก้านดีใบ ใบมันก็สมบูรณ์ค่ะใบสมบูรณ์มันก็ได้สะสมอาหารมันก็เตรียมตัวที่จะออกลูกในคราวต่อไปมันก็จะสะสมอาหารได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันมีความพร้อมมันก็จะออกทั้งต้นอย่างเงี้ยค่ะลำใหญ่ของเรามันก็จะออกท้งต้นถ้าถ้าใบมันไม่พร้อมเนาะมันไม่มีการสะสมอาหารเราไม่สะสมอาหารให้มันมันก็จะออกทางน้นน้นทางนี้นิดนึงทางนี้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่พร้อมไม่พร้อมกันเนาะแต่ว่าดอกก็ออกพร้อมกัน สม่าเสมอพูดอย่างนั so ้นได้ไหมครับได้ค่ะอธิบายตอนดอกตอนเป็นผลเป็นเม็ดแล้วก็ตอนเป็นลูกมันมีน้ําหนักอย่างไรอธิบายโดยละเอียดโดยที่ผมจะขออนุญาตฟังอย่างตั้งใจครับค่ะได้ค่ะเพราะว่าตอนตอนมันออกช่อเนาะช่อใหม่ๆมันมันพุ่งแทงช่อขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พ่นนะคะพ่นแล้วเพื่อให้ยืดช่อช่อของมันจากที่มันสั้นมันก็จะยาวค่ะช่อของมันก็จะยาวยาวแล้วมันมีความสมบูรณ์เม็ด เม็ดมันออกเม็ดที่มันเป็นลูกเล็กๆที่มันเปน็นเม็ดอยู่มันยังไม่บานใช่ไหมคะครับอ่าแล้วก็พ่นได้อีกพ่นได้อีกแล้วก็ตอนมันบานเสร็จเนาะมันบานมันมีเกสร,รเล็กๆแล้วก็มันออกมาแล้วก็พ่นได้อีกค่ะพ,พ่นพ่นผ้าขาเรียวพ่นฝาผ่าดอกเนาะครับผ่าผ่าดอกตรงนี้ค่ะทําให้เกสรของมันสมบูรณ์มากอ่าตรงนี้ทาให้ลูกมันติดติดเยอะค่ะอถ้าเกสรสมบูรณ์แล้วลูกมันก็จะติดเยอะค่ะก็เรียกว่าเกสรตัวเมียมาก ใช่ค่ะทาให้ลูกนั้นมีอาการที่เรียกกันว่าเยอะขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ติดลูกเป็นผลขึ้นมากขึ้นใช่เอาพอติดลูกแล้วตอนเนี้ยเกษตรกรก็ต้องมีความมั่นใจแล้วว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักคุณภาพเพราะเมื่อก่อนบอกว่าปีที่ผ่านมานะ่ะปรากฏว่าผลที่ออกมาเห็นว่าผลมันเป็นยังไงครับล,ลักษณะผลมันแค่ค่ะมันแค่แกนมันมันผลเล็กเล้เราก็เล่งนะเราก็เล่งเราก็พค่นตาปกติแต่มันไม่ขายายตัวค่ะ อ่าลูกของมันอ่ะมันโตช้าแล้วเวลาเราเก็บผลผลิตมันก็ได้เป็น A io, อเดียวเป็น B เป็น C อะไรเนี่ยค่ะอ่าม,มันมันเป็นพวงแต่มันไม่โต,ตมันมันไม่เหมาะสมกับการที่เรียกกันว่าตลาดนิยม<ช>ถูกไหมครับเพราะตลาดไม่นิยมก็หมายความว่ารา,าคารเราก็ไม่ได้ถูกไหมครับเอาละครับปีนี้ผลที่เคยแกนนะครับเปลือกก็ไม่ขยายลูกก็เล็กนะครับน้ําหนักของลูกก็ไม่ได้นะครับปีนี้ คุณภาพของผลผลิตของเราเป็นอย่างไรบ้างครับคะก็หลังจากเรามาใช้สามเกินนะคะเนาะอ่าก็ทําให้ผลผลิตของเราดีขึ้นมากเห็นเต็มตาเลยวันนี้เลยที่หมูพวกเรามาดูน้องก็จะเห็นว่าเออมันเป็นควงค่ะมันออกมาเป็นควงควงใหญ่แล้วก็ลูกก็เสมอกันค่ะไม่มีคือลูกเล็กนี่มีนิดเดียวอ่าแต่เวลาเราไปล่อนมันก็จะเป็นสอง A สองนำาอเดียวค่ะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็น A เดียวเป็น B เป็น C ีอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหที่2 A ก็ยิ้มชื่นใจเพราะว่าพอ2 A มันเยอะกว่า A เดียวถูกไหมครับก็หมายความว่าสิ่งสําคัญครับพอเป็น 2A ก็หมายความว่าเปลือกของเราก็จะบางลงหน่อยนะฮะน้ำหนักลูกภายในก็จะขยายขึ้นเนื้อขยายขึ้นเนื้อเยอะไหมครับเนื้อเยอะแล้วเม็ดเป็นครับเม็ดเป็นไงเม็ดเล็กเม็ดเล็กค่ะอ๋อแล้วก็เม็ดข้างในเล็กแล้วก็เนื้อเยอะแล้วเวลากินมันก็กรอบ กรอบแล้วก็หวานฉ่ำค่ะนะครับแล้วมีใครมาพูดอย่างนี้กับเราเนี่ยเขาเราพูดเองมันยกยอปอปั้นตัวเองเกินไป<ช>หรือเปล่าปีนี้เนาะอ่าจะชาวสวนที่ในหมู่บ้านนะคะนาะเขาก็แปลกใจว่าทําไมปีนี้ทุกปีของเราก็จะเก็บพอๆกับของเขาใช่ไหมเวลาเรา,เราทำสารก็ทําเวลาเดียวกันแล้วของแม่หลวงอะ่ะปีนี้แม่หลวงพ่นใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเรามาทํา เราเรามาเก็บผลผลิตอะค่ะเขาก็แปลกใจว่าเขาก็ถามว่าทําไมไม่หลวงปีนี้ทําไมเก็บก่อนเพื่อนอทำไมสวน้องไม่หลวงลำไยถึงโตเร็วเขาก็มาชิมเนาะมาชิมมาดูว่าเป็นไปได้ยังไงนะไปใช้อะไรเขาก็ถามเนาะไม่หลวงก็ว่าเออนี่แหละก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เขาก็บอกจริงเหรอปีหน้าขอใช้ด้วยคนนะเขาก็บอกงนี้เนาะเขาก็ถามครับนอกจากเก็บได้ก่อนแล้วนะครับ ทำเหมือนกันทําสารวันเดียวกันแต่ของเราเก็บได้ก่อนคุณภาพก็ผิดแปลกแตกต่างนะครับที่สําคัญครับอยากถามนิดเดียวเมื่อเกี้ยตอนต้นผมพูดด้วยว่าปีที่เราเก็บผลผลิตปี66ตอนนั้นยังไม่ได้เจอ3ามเกลืออนะร้อยห้ต้นเราได้มากี่ตังกี่สลึงกันดีกว่าอตอนนั้นร้อยหต้นได้อยู่แสนหกคะ่ 100, <6. S 2> คะแสนหกค่ะแต่ปีนี้เนาะปีนี้เราทําแค่ห้ิต้นครับอ่าห้ต้นก็คิดว่าคงจะได้ น้องสองแสนะคะ่ะเพราะว่าราคาก็ดีค่ะ<ม>อะปีนี้เพราะว่ามันติดรอบรอบต้นทุกต้นมันติดดีอะคะ่ะมันติดเมื่อก่อนนี้มันติดจะติดข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อยอย่างเงี้ยคะ่ะเราก็นับจํานวนต้นแล้วเนาะอ่าแต่รู้สึกว่าปีนี้ที่เรามาใช้ตรงนี้แล้วมันมัน,มนทั้งต้นมันครอบคลุมหมดทั้งต้นเลยคะ่ะมัน<อ>ก็ได้เยอะค่ะท่านที่เขาลครับ,รบปีที่ผ่านมาร้อยห้าสิบต้นนะครับทุกต้นนั้นออกดอกออกผลแต่ว่ายังไม่ได้เจอสามเกลอได้มาแสนหก ปีนี้ทำสารเฉพาะ50ต้นแม่หลวงนะครับท่านก็บอกว่าปีนี้2แสนไม่ต่ำที่สำคัญครับความชื่นชมอุดมการ์ของชาวสวนก็คืออยากได้กำไรจากการทำสวนแล้วเธอก็ภูมิใจนะครับการพูดพรั่งพรูสั่งให้ตัวเองรู้ว่าปีนี้ฉันรวยแล้วนะครับแ <c oughs> ม่หลวงครับ <c oughs> ถามน,นิดหนึ่ง <c oughs> ก่อนนั้นะที่เราเคยใช้เคมีร่วมกันมาใช้เคมีมาโดยตลอดอ ต้นทุนทางเคมีเราสูงไหมครับแม่ลุงสูงค่ะสูงมากเพราะว่ามันมัน,มนแพงเนาะอย่างปุ๋ยเคมีมันตกกระสอบหนึ่งพันกว่าบาทเนาะเรามาใช้ของหญิงเกษตรแค่400กว่าบาทนะคะเนาะ,ะ400กว่าบาททําให้ดินเราดีรู้สึกว่าดินมันพุงแล้วก็มันพูนขึ้นนะค,ะค่ะดินมันพูนแล้วรู้สึกว่าไส้เดือนก็เยอะ อ่า oh. มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเมื่อก่อนนี้ดินมันจะแห้งเราเรามาสวนเราก็ดูดินมันแห้งค่ะเวลาเราใช้เคมีเยอะๆเนาะอ่า mm hmm. ตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้แล้วเ,เราลบเคมีลงแล้วใช้ตัวนี้เข้าไปสองส่วนเนะยตรงเนี้ยดูก็ดูดินก็มีความแตกต่างเราขุดดู ข้างใต้ดินมันก็มีไส้เดือนขึ้นมาเยอะเลยค่ะ,ออะตอนนี้ค่ะวันนี้คือหมายความว่าสิ่งที่ต้นทุนเราลดไปนะครับลดไปสักเท่าไหร่ครับในการที่เมื่อก่อนต้นทุนเราทำร้อยห้าสิบต้นกับต้นทุนที่ทำห้าสิบต้นได้ได้สองแสนเนี่ยต้นทุนมันลดมากน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นสักเท่าไหร่ครับโอ้ปนเรียกว่าสามสามส่วนนี่จะเราจะลดไปเป็นสองส่วนนะคะอ๋อเหรอคะเคยใช้สามส่วนเต็มค่ะหายไปสองส่วนเลย ลดลงไปสองส่วนอ่าลดไปสันนี้เราก็ใช้ส่วนเดียวเองใช่ค่ะก็กาไรได้มากขึ้นด้วยมากขึ้นด้วยแล้วทําต้นน้อยลงโอ้โห<ช>เขา,าสโลกแกนเลยเขาสโลกแกนในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาครับครับผมมาณถึงวันนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขากําลังดูว่าอาจารย์ยุทธเองนั้นก็มาส่งเสริมโดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องทั้งลยายําไยทั้งทุเรียนผลหลมากากไม้ทุกอย่างเรียนเชิญครับอาจารย์ยุทธครับครับผมก็ขอ ใ้ความไว้ใจได้นะครับว่าสามเกลือววแพนของเรานะครับใช้แล้วดีใช้แล้วดีจริงนะครับเพราะว่าเกษตรกรนะครับกล้าการันตีเลยครับว่าใช้แล้วเห็นผลครับครับโอ้โหชัดนะฮะแต่ในส่วนเจ้าของสวนครับ<ะ>พี่หญิงถามหน่อยที่ครับว่า<ะ>ในฐานะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยนะครับได้เงินมาเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้าง<ะ>พี่หญิงคิดว่า<ะ>เขาจะแบ่งให้สามีเขาไม่ถามถ้าเป็นหนูนะคะหนูก็คงจะนําไปต่อยอด ถ้าเป็นตัวหนูนะใช,ใช่เพราะว่านี่ขนาดเราทําจากเดิมเนี่ยลดลงตั้งเยอะแน่นะคะในเรื่องของการปลูกนะเรายังได้กําไรเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเราลงเต็มร้อยล่ะใช่ใชคิดว่าปีหน้าจะพอเราได้ผดพันธุ์ดีอยู่แล้วเนาะ,ะปีหน้าก็คิดว่าจะลงเต็มทั้งหมดดูอแล้วก็คิดว่าเราดูแล้วว่าที่เราพ่นไปแค่สองรอบดูใบมันก็ชุ่มฉ่าแล้วก็ดูเขียวเขียวงามมากแล้วก็คิดว่าปีหน้าคงจะ ใช้เต็มที่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดร้อยห้าสิบต้น<ช>จัดเต็มไปเลยก็คือนี่ถ้าห้าสิบสองแสนห้าสิบนั่น เหลือตั้งรนะ<ล>้อยอีกสองแสนสองแสนเฮ้ยหกแสนนะปีหน้านะอุย้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอาจารย์คืคอ,คอ,อการทําสวนเนาะอ่ามันมันมันได้กําไรไหมก็คือเราได้กําไรชีวิตเราด้วยเรามีความสุขกับการที่เราได้ทําตรงเนี้ยค่ะก,ก็คือความสุขในชีวิตของเราอ่าเราทําอะไรก็ตามถ้าเราทาเริ่มมีความสุขเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีทําให้เราอ่ะอ่าปลอดสารด้วยอ่าอะไรด้วยเรากินเข้าไปเราก็ ปอดสารนะเนาะปอดสารเราตัวเนี้ยมันเราต้องเดินเข้าเดินออกใช่ตลอดใช้ตัวนี้มันทำให้เป็นธรรมชาติใช่มันเป็นธรรมชาติดีมากครับในฐานะที่เป็นแม่หลวงดูแลลูกบ้านนะครับดูแลพี่น้องเกษตรกรภายในหมู่บ้านของเราถูกรับแม่หลวงครับดังนั้นแม่หลวงครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่ด้านการเกษตรที่ทําเกษตรโดยเฉพาะสวนลําไยเนี่ยว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วนะที่จะใช้อินทรีย์อย่างเงี้ยแม่หลวงช่วยบอกเขาด้วยครับค่ะก็นองเมื่อก่อนนี้แม่หลวงก็ ไม่ไม่ได้ใช้ตรงนี้เนาะก็มองไม่เห็นนะคะเนะาพะพอดีอาจารย์ท่านแนะนําแล้วก็เริ่มใช้มาก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลชัดเจนแล้วก็เออทำความเห็นความแตกต่างและความปลอดภัยด้วยแล้วก็ผลผลิตเราดีขึ้นด้วยตรงนี้ยหลายๆอย่างเนาะทาให้เรามีความมั่นใจขึ้นเดี๋ยวนี้นะคะทําเกษตรด้วยความมั่นใจมากแล้วก็จะ คิดว่าพี่น้องในของห้วยศักเราอะค่ะค,คิดว่าปีนี้แม่หลวงจะส่งลำไย,ยเข้าประกวดที่งานลำไย,ยกระท้อนของดีตะบนห้วยศักในวันที่3ทีส่สสิงหาคมเนี่ยนะคะแม่หลวงจะเอาผลผลิตไปไปทำการประกวดด้วยแล้วไปโชว์แล้วไปขายด้วยว่าเนี่ยพิทพันของเราที่เราใช้ตัวเนี้ยทำให้เออลำไย,ยของเราลูกขนาดเนี้ยโตและสีสวยขนาดนี้ค่ะ ค่ะก็จะทําให้ทุกคนได้มาเห็นแล้วก็มีความมั่นใจกับ,กบพวกเราไปด้วยอย่างนี้ค่ะในหลวงก็ดีใจมากค่ะที่คือนอไม่คิดว่าจะมาพบ ในสิ่งตรงนี้หลังจาก,กเกษียณแล้วเมื่อก,ก่อนนี้ไม่ค่อยเจอเนาะหลังจาก,กเกษียณแล้วมาทําตรงนี้ทําให้เรามีความสุขค่ะมีความสุขแล้วก็มาพบผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วทาให้เราลดต้นทุนไปในตัวด้วยอ,อย่างเงี้ยค่ะนี่ถึงขั้นที่เรียกกันว่าจะส่งเข้ากองประกวดนะครับลำใหญ่ขนาดนี้นะครับผิวพรรณดีนะครับน้ําหนักดีเนื้อขาวจ้วะอย่างเงี้ยนะครับรับรองได้ว่าขึ้นแท่นสวมมงกุฎแน่นอนในฐานะน้องหญิงครับแบรนด์เอมอร์สเตอร์ จะได้บอกพี่น้องเพื่อความมั่นใจอย่างไรครับใครที่มีปัญหานะคะอย่างที่แม่หลวงได้เจอหรือว่าใครที่ปลูกลำไยแล้วเจอปัญหาเ่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้นะคะขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาจันหรือว่าเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะทั้ง3ตัวนี้รวมกันเป็น3เกลเวอร์แพนจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้คุณอย่างตรงจุดแน่นอนและใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรับรองว่าเจอเราสองคนหญิงที่ดกาและ มิสเตอร์เกษตรเจอกันทั่วไทยแน่นอนทุกส่วนทั่วไทยคะ่ะโอ้และนี่คือความรู้สึกดีๆครับกับการปรลูก,กลำไยนะครับที่ทุกคนสามารถทำให้กันลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงถึงขั้นที่เรียกว่าลูกนั้น ส่งเข้าประกวดรับรองได้ว่าสวมงกุฎแน่นอนเกษตรกรไทยครับวางใจนะครับสามเกลือเวอร์แพนทาให้ทุกคนมีชีวิตที่มีคุณค่านะครับและที่สําคัญครับปลอดภัยจากทุกสารพิษนะครับวันนี้เราทั้ง4ครับได้มาให้ข้อเสนอแนะดีๆเกี่ยวกับลําไย่โอกาสหน้าครับเจอกันทุกสวนทุกการเกษตรทั่วไทยครับกับ3เกลือเวอร์แพนจะช่วยท่านได้ทุกวิกฤตครับวันนี้เราทั้ง4ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เวอร์พลัสหญิงกเกษตรใช้รถดีใช้แล้วรวยช่วยปลดดี้